ทริปท่องเที่ยวกับพี่น้องคนเกาหลีที่ทำให้จูได้กลายเป็นคนใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยความท้าทาย นี่คือเรื่องจริงค่ะ ในคลิปนี้จูมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยว ชมดอกซากุระบานที่เมืองคังวอนทางภาคเหนือของเกาหลีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวเกาหลีพร้อมคณะที่ได้จัดทริปการท่องเที่ยวที่แสนพิเศษนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากได้รับคำเชิญก่อนออกเดินทาง เราก็ได้ช่วยกันทำข้าวต้มผัดกับข้าวเหนียวปิ้ง เพราะคิดว่าเป็นเมนูที่กินได้สะดวกเวลาเดินทาง และคนเกาหลีก็น่าจะกินกับเราได้ด้วย เราเดินทางด้วยรถเช่าซึ่งเป็นรถตู้คันใหญ่ ซึ่งข้างในกว้างและนั่งสบายมากๆค่ะ พี่น้องคนเกาหลีเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถว่า รถตู้แบบนี้ส่วนมากดาราจะใช้ เพราะสามารถยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ มีพื้นที่กว้างสะดวก เพิ่มความตื่นเต้นให้กับเราไปอีก ที่ครั้งหนึ่งได้นั่งรถตู้ดาราด้วย ลืมเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเราสื่อสารกันรู้เรื่อง ก็เพราะว่าพี่คนเกาหลีพูดไทยได้แทบทุกคนเลยค่ะ และก็เคยไปเที่ยวที่ไทยมาหลายครั้งแล้วด้วย เพราะฉะนั้นบนรถจึงมีแต่เสียงพูดคุยกันตลอดเส้นทาง เพิ่มความสนุกสนานให้กับเราได้มากขึ้นเลยค่ะ เราเดินทางต่ออีกราวๆสามชั่วโมงกว่า ก็เข้าเขตคังวอน สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรามาถึงคังวอนแล้วก็คือภูเขาซอรักซันค่ะ ซึ่งเป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงของเกาหลีใต้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมาก เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชอบผจญภัย และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากค่ะ บนภูเขายังเป็นสีขาวปกคลุมไปด้วยหิมะอยู่เลย ซึ่งแน่นอนว่าอากาศที่นี่ยังมีความหนาวเย็นกว่าเขตที่เราอยู่ค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงที่หมาย เราเริ่มต้นด้วยการเดินชมวิวทะเลที่สวยงาม พูดคุยทำความรู้จักกันกับกลุ่มคนเกาหลีกลุ่มอื่นที่เดินทางมาด้วยรถส่วนตัว ทุกคนต่างให้ความเป็นกันเองกับเราและต่างขอบคุณและยินดีมากที่เรามาร่วมเดินทางกับพวกเขาในทริปนี้ ทุกคนน่ารักกับเรามากๆค่ะ หลังจากชมวิวแล้ว เราก็มานั่งกินมื้อเที่ยงกัน ซึ่งเป็นร้านอาหารที่จองไว้แล้ว ไปถึงร้านอาหารก็มาเสิร์ฟเลย จูเลือกเป็นยุกเกจัง ซึ่งเป็นซุปเนื้อรสชาติจะคล้ายๆน้ำยากะทิ ผสมกับต้มยำเลยค่ะ แต่รวมๆแล้วอาหารก็อร่อยดีค่ะ กินมื้อเที่ยงเสร็จเราก็มานั่งชิงช้าชมวิวทะเลต่อ กลุ่มของเราได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าเรามากันตั้ง ยี่สิบ คนก็เลยได้ลดราคาค่าตั๋ว ส่วนคุณป้ากับคุณแม่ทั้งสองท่านก็ปล่อยให้เด็กๆอย่างพวกเราไปสนุกกัน ทั้งสองท่านก็เดินจูงมือกันไปเดินชมวิวทะเลรอพวกเรา เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เวลาในการนั่งชิงช้ากำหนดที่ สิบห้า นาที ชิงช้าก็จะเคลื่อนตัวช้าๆจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุดทำให้เราได้มองเห็นวิวทะเลของท้องทะเลสีฟ้าอันกว้างใหญ่ได้สุดลูกหูลูกตาช่างสวยงามแล้วก็ประทับใจจริงๆค่ะและเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้แน่นอนพี่คนเกาหลีที่เรานับถือเป็นพี่สาวไม่ดีรอคือรู้งานมากกระตือรือร้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บภาพให้เราพี่สาวคนนี้น่ารักและใจดีกับเรามากค่ะ นี่เรานั่งครบ สิบห้า นาทีแล้วเหรอเนี่ย มันเร็วเหมือน ห้า นาทีเลย เป็นเพราะว่าเราเพลิดเพลินกับการชมวิวและก็การถ่ายรูป เวลาก็เลยดูเหมือนผ่านไปเร็วมาก ทำให้เราได้พักผ่อนอย่างสบายใจเลยค่ะ นั่งชิงช้าเสร็จเราก็มาต่อกันที่ร้านกาแฟ ที่ให้บรรยากาศรู้สึกเป็นส่วนตัวเราสั่งกาแฟและก็ขนมมานั่งทานพร้อมกับได้นั่งพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลินสนุกจนลืมเวลาเลยค่ะ แล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปยังสถานที่ชมดอกซากุระ ซึ่งก็ไม่ไกลจากทะเลมากนัก เมื่อเรามาถึงเราก็ต่างต้องพบกับความผิดหวัง เพราะว่าดอกซากุระยังไม่บานเลยค่ะ น่าจะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงจะบาน เรามาเร็วไป แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ได้เดินชมดอกซากุระตูมไปก่อน ได้เดินสูดอากาศสดชื่น แต่ถึงอย่างไรก็ยังมีต้นซากุระที่บานแล้วถึงสามต้นยังพอมีให้เราได้ถ่ายรูป เป็นต้นซากุระที่เนื้อหอมมากๆ ผู้คนต่างมารอต่อคิวถ่ายรูปกับต้นซากุระสามต้นนี้กันเยอะเลยค่ะ เมื่อเราได้ใช้พลังงานหมดไปกับการเดินชมต้นซากุระแล้ว เราก็มาเพิ่มพลังกันที่ร้านอาหารท้องถิ่นของที่นี่ ซึ่งเป็นร้านบุฟเฟ่ปูค่ะ เป็นร้านที่ผู้จัดทริปได้จองไว้ล่วงหน้าแล้ว เรามานั่งปุ๊บออเดิร์ฟก็มาเสิร์ฟ และตามมาด้วยปูนึ่งถาดใหญ่ วินาทีนี้ทุกคนต่างจดจ้องไปที่ปูตัวใหญ่สีส้ม ขาปูที่ใหญ่และยาวมาก ทั้งสองด้านของขาปูวางพาดยาวจนล้นถาด กลิ่นหอมเตะจมูก จนต้องได้กลืนน้ำลายลงคอเลยค่ะ คนเกาหลีก็แอบมากระซิบเราว่ากินเยอะๆเลยนะ หลายๆถาดเลย กินไม่อั้นภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ตอนแรกๆคือไม่รู้วิธีกิน กว่าจะกินได้แต่ละตัวใช้เวลานานเลย คนเสิร์ฟอาหารก็เลยมาสาธิตวิธีกินให้เราดู เท่านั้นแหละ ถาดแรกหายวับไปกับตา เราได้สัมผัสรสชาติของปูที่สดใหม่ และมีรสชาติที่หวานหอมมากๆเลยค่ะ หลังจากมื้อเย็นเราก็ไปเดินย่อยต่อที่สวนสาธารณะริมทะเลในเมืองคังวอน ชมบรรยากาศที่สวยงาม แสงไฟยามค่ำคืน และวิวทะเลก็รู้สึกประทับใจไม่แพ้ตอนกลางวันเลยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือ เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนเกาหลี ทุ่มเททำอะไรก็ทำเต็มที่ ในเวลาเที่ยวก็ปลดปล่อยตัวตนออกมาจากความเครียดเรื่องงาน สนุกสนานให้เต็มที่ เขาไม่มีมาถามเรื่องงานเราเลย มาชวนคุยแต่เรื่องสนุกสนุกหรือการเล่นเกมที่ทำให้เราได้สนิทกันมากขึ้น เป็นการจัดทริปได้ดีมากทั้งเรื่องเวลาสถานที่และอาหาร กัลยาณมิตรคนเกาหลีทุกคนต่างให้ความสนใจและความเป็นกันเองกับเรา ดูแลเราอย่างดี และต่างขอบคุณเราที่มาร่วมทริปท่องเที่ยวไปด้วยกัน พวกเราก็เช่นกันค่ะ เราก็ขอบคุณเช่นกันที่ให้ความช่วยเหลือและให้ความอบอุ่นในเวลาที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง และอีกหนึ่งคนที่จูอยากจะขอบคุณที่สุดก็คือตัวจูเองค่ะ ปกติจูจะเป็นคนที่ติดบ้าน ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบไปเจอผู้คนเยอะๆ ไม่ชอบเดินทางด้วย เพราะว่าเป็นคนที่เมารถ มักจะรู้สึกเหนื่อยและแย่มากกับอาการเมารถ จนมันฝังลึกลงในจิตใจว่าไม่ชอบการเดินทางเลย ในการตัดสินใจออกมาท่องเที่ยว จูได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอสะดวกที่จะลำบากใจไหม จูได้ให้คำตอบกับตัวเองว่าใช่ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ท้าทายสำหรับจูมาก หลังจากจบจากทริปนี้แล้ว จูก็กลับมาทบทวนตัวเอง จริงๆแล้วมันกลับไม่ได้มีอะไรในกล่องใบนั้นเลย มันมีแค่ความคิดของเราที่ปรุงแต่งขึ้นมาว่ามันมีอะไรในกล่องใบนั้น ครั้งนี้จูได้ใกล้ชิดกับความรู้สึกและประสบการณ์ของคนอื่นๆ และมีโอกาสได้สังเกตความรู้สึกของตัวเองอีกด้วย อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนจังเลยค่ะ ว่าเราสามารถผ่านประสบการณ์ที่ท้าทายในชีวิตมาได้อย่างไร มีวิธีเผชิญกับความยากลำบากนั้นอย่างไรบ้าง อยากให้ทุกคนที่ติดตามช่องนี้ หรือเลื่อนมาเจอคลิปนี้ได้รับแต่พลังงานบวก สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ บางทีข้อความเพียงไม่กี่คำ บทความประโยคสั้นๆ อาจทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดไปทั้งชีวิตก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่ในช่อง Manju Story และ เฟซบุ๊คแฟนเพจ ใช้ชีวิตง่ายๆตามใจฉัน สวัสดีค่ะ